สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆน้องๆมือใหม่นักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับนะครับ ในการตี เหยื่อในหมายที่มีหญ้ารกๆนะครับ เราจะตียังไงไม่ให้ เหยื่อเราเกี่ยวหญ้า หรือเกี่ยวก็เกี่ยวน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ วิธีการตียังไงให้ปลามันกัดโดนเหยื่อนะครับ ที่การตีในหมายที่มีพวกหญ้ารกๆนะครับ หมายที่มีหญ้ารกๆนะครับ มันจะเป็นหมายที่ โหดนะโหดเอาการเนาะสำหรับน้าๆน้องมือใหม่ยังไม่รู้เคล็ดลับก็จะตียากนะฮะ จะทำให้ตีแล้วเหยื่อเราจะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ไปทำให้หงุดหงิดก็เลยตีไม่ได้นะฮะ วิธีการตีนะครับ วิธีการตีในหมายที่ มีหญ้ารกๆนะผมจะแนะนำให้ น้าๆน้องๆมือใหม่ พยายาม หนึ่งตั้งคันเบ็ดชันๆไว้นะตั้งคันเบ็ดให้ชันๆไว้นะเดี๋ยวผมตีให้ดูนะ นี่นะพอเราตีเหยื่อลงไปนี่ให้ตั้งคันเบ็ดชันๆไว้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า เมื่อเราตั้งคันเบ็ดชันปุ๊บสายเบ็ดมันจะเชิดขึ้นมา โอกาสที่เหยื่อจะเกี่ยวกับหญ้านี่มันจะมีน้อยนะฮะและขั้นที่สองนะครับ พยายามอย่ากอเร็วอย่ากระชากคันนะครับ ให้กอเบาๆนะครับให้กอเบาๆนะ ช้าๆเลยนะครับ ให้เหยื่อนี่มันเลี่ยมากับ หญ้านะฮะช้าๆเลยค่อยๆช้าๆกระตุกมาเนี่ย เวลาการตกปลาที่หมาย รกๆโหดๆนะฮะถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะครับ มันจะทำให้เราตีแล้วเหยื่อเราจะไม่ค่อย สะดุดนะครับ ไม่ค่อยสะดุดกับ หญ้าไม่ค่อยเกี่ยวเหยื่อจะไม่ค่อยเกี่ยวกับหญ้าแล้วก็ ปลา มันจะกัดโดนเหยื่อเราได้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าเรากอเร็วนะครับ เพื่อนๆก็นาๆก็ลองนำเทคนิคไปใช้ดู ตัวนี้ผมใช้ประจำใช้ได้ผลแน่นอน โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ